ไม่ต้องเปิดเออดี
เป็นยังไงเฮ้ย ช่างแม่ง
นี่ไงทรงอยู่ฝาเลย
ไม่เป็นไร เอาเอาเอาชี้
เซอร์เซอร์ฝา
ไว้นะครับจะเป็นการเซตผมแบบเซอร์เซอร์ ข้างหลังนะ
เสียว
เอาแบบฟูๆเลยเหรอ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่เท่ ข้างหน้าด้วย
เนี่ยเนี่ย สไลด์สไลด์ไปด้านหลังเฉียงเฉียง
ไม่พอใจ ไม่พอใจก็ล้างออกได้ อย่างนี้เหรอ
มองไม่เห็นนะข้าง
หันหันข้างหันข้าง นี่
สีดึงแรงเลยเจ็บ เดี๋ยวหนังหัวหลุด
เออลืมแนะนำผลิตภัณฑ์
ทำไมวะ
อืม
เซอร์แบบ เข้ามาแหลมๆด้านหลังเลย
แหลมแหลมข้างหลังเลยเหรอ
เออ
ข้างหลังเนี่ยข้างหลัง
มันต้องแหลมมากเลยแบบ เชิงว่าเข้าไปดราก้อนบอลอะไรเงี้ย
นะหันข้างดูหันข้างดู นี่อืมผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะครับคือ GATSBY ครับสีม่วง อ่าต่อไป ใช้ เจลนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับอ่า
สปีด โอ้ยมันจะเป็นสีขาวป่ะวะ
ไม่ไม่มันเป็นแบบ
ทำอะไรได้
อันนี้แบบ super hard อยู่ทรงนาน
โอ้โหแม่งโคตรแรงเลยว่ะเนี่ย
กลิ่นแรงนิดนึง
แล้วด้านบนเป็นแหลมด้วย แล้วแบบด้านหน้าโค้งโค้งมาก รู้ว่าแบบนี้แหละ เราช่วง
มันต้องมีไดนะรู้ป่ะ
เออทำไมวะ
แบบให้มันแห้งเร็วๆไงจะได้จัดได้ง่าย
เออนั่นแหละช่วงนั้นไป
แหลมๆเลยเหรอพวกมึง
ไม่ต้องแหลมขนาดนั้นแบบเอาเข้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 า
เนี่ย
เออ เข้าเข้าแล้วก็ไปด้านหลัง
โอ้ยเหมือนเด็กแว้นเลย ลองหันข้างดูหันข้างดู แล้วข้างหน้าเอาไง
ข้างหน้าปล่อยวะ
หน้าไม้เหรอ หวีหวีแค่หวี
ตรงนี้ตรงนี้ ด้านหน้าแม่งเป๋ไม่ได้ ปล่อยมัน
อย่างนี้เหรอ นี่ ให้สาวๆโดยเฉพาะ
ด้านข้างไปด้วย
ฮะ
ด้านข้างและด้านหลังด้วย
ไหนตรงนี้เหรอ
เออ ดูหนังหัวมากครับ <laughs> สวยไหมสวยไหม นี่แบบ รูปอย่างนี้เลย แนวอย่างเงี้ย เออ จะเป็นเช่นนั้น อ๋อไม่ใช่เนี่ย
อืม
กูมันไม่ใช่หวีแล้ว แม่งดึงหนังหัว
ข้างหลังนั่นน่ะ
ข้างบนนี้พอตั้งพอ
ข้างบนนุกเซ็ตเอาก็ได้
เออ
เอาได้ดีกว่า ไอ้แป๊บเอาไปแป๊บนึงเดี๋ยวมา
stop stop
เสร็จแล้ว เปิดประตู
เยี่ยร้อนมาก แม่งโคตรร้อนเลย
แบบไหนอะ
จะกระสัมผัส
โอเคยัง
โอเค
ฮะ
พอได้
เก็บมาเก็บ โอเคไหม เราไปตกอะไรดู